สายเฟ่ Coffee Lover อย่างเราพอโควิดแบบนี้ออกจากบ้านไม่ได้เพราะเสี่ยงเหลือเกิน คาเฟ่ก็ปิด ไม่ต้องเฉากันนะคะ ชาว Coffee Lover เพราะวันนี้นะคะตุ๊กตูนมีกาแฟที่รสชาติอร่อยแถมมีประโยชน์ต่อสุขภาพมาฝากกันด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาคือกาแฟพระจันทร์ยิ้มค่ะ บอกเลยว่าอู้หูแค่หนึ่งซองนะคะ เต็มไปด้วยสารสกัดที่มีประโยชน์ตั้ง ยี่สิบเก้า ชนิด
ทั้งโสม เห็ดหลินจือ โกจิเบอรี่ เมล็ดเจีย แถมยังใช้ครีมเทียมจากมะพร้าว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ศูนย์แคลอรี่ สาวๆ ที่ healthy on diet ก็ดื่มได้สบาย
อืมรสชาติคือหอมมันคืออืมอร่อย อร่อยมากทุกคนมันหอมมันกลมมันกรอบไม่มีน้ำตาลก็จริงแต่ไม่จืดชืดเลยค่ะ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ ยิ่งควรดื่มค่ะ เพราะว่าดื่มแล้วนะคะ เขาจะไปช่วยเร่งการเผาผลาญช่วย burn ค่ะ ยิ่งใครนะคะที่ขับถ่ายไม่ค่อยดีท้องผูกบ่อยๆนะคะ ก็ยิ่งควรดื่มค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยระบบขับถ่ายดีผิวดีไปอีก อยากหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีดีไปพร้อมกันนะคะต้องนี่เลยค่ะ กาแฟพระจันทร์ยิ้ม กาแฟของคนรักสุขภาพ ยิ่งตอนนี้นะคะ เราจะต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีที่สุดค่ะ ฟิตเข้าไว้ค่ะ